แม่งสามลุงอ่ะ มันหลุดเลทสะ เฮ้ย เกมแจกอะไรอ่ะ login 30 วันเหรอ เอาดีๆ เอาดีๆ กะจะมาเปิดทำคลิปสุ่มกาชานะครับผมในเรื่องของอายาโตะแดง แต่ดูเหมือนเราจะมาดวงดีจากตัวนี้หรือเปล่า เปิดไปเดินไปหนึ่งที เอ้า หมดแล้วเหรอ กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tokyo Ghoul Awakening กันในเซิร์ฟไทยนะฮะ ที่เห็นผมดีดๆแบบนี้ไม่ใช่อะไรเลยนะครับทุกคนนะ ไม่ได้เติมมาหรือไม่ได้อะไรมาเลยทั้งนั้นนะครับผม แต่ตัวละครอวยของผมเนี่ยมันมาแล้วเว้ย ปีกกบฏ แอคหน่อยหนึ่งทีคิริชิมะอายาโตะแดงเลยนะครับผม SSR เลยแบบ limited นะครับผมตัวละครตัวนี้ limited แต่วนกลับมาอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> โอเคผมวันนี้ผมจะพามาสุ่มเขาเว้ยทุกคนสำหรับอายาโตะนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงประเดิมไปก่อน 10 ครั้งแรกกันก่อนเลยละกัน และลุ้งเลยครับผมช็อตนี้ยังไงฮะอายาโตะจะมาเลยหรือเปล่า โอ้โห ถ้าออกไวก็ดีใจมากเลยนะเพื่อน มาเถอะอยากดีใจ <laughs> อยากดีใจอ่ะ คือผม fail มาจากอาริมะได้ว่าผมก็อยากจะได้อายาโตะไงปลอบใจผมหน่อยเกม อย่าเพิ่งให้ผมท้อตอนนี้เลย ขอร้องแหละเกมจ๋า มา ดูเหมือนจะได้ผลนะ โอ้โห อันนี้ไม่ใช่แน่นอน 1,000,000%นะฮะ โคสุเกะโฮจิ โอเค ไปต่อครับ เหมือนเดิมครับทุกคน เหมือนเดิม เกลือเหมือนเดิม <laughs> ไม่รุ้งเราคงต้องข้ามไป ไม่รุ้งเราคงต้องไปต่อ ไม่รุ้งเราคงต้องไปต่อ และเกมเหมือนมันจะเอาเราหนักอีกแล้วครับเพื่อนๆ มันจะเอาเราอีกแล้วใช่ไหมล่ะ ปิดกบฏอีกแล้วเหรอเพื่อน ยังไง คือตรงๆนะผมไม่อยากได้ตัวละครตัวนี้เลย ผมฝืนสุ่ม จริงๆ ผมฝืนสุ่มมาก ผมไม่อยากได้เกมได้ยินเลยใช่ไหมเพื่อน โอ้โห แม่งเฮ้ย ไม่อยากได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาเถอะเพื่อน มาหน่อย โอ้โห 70 ครั้งแล้วน้อง 70 ครั้งแล้ว 80 ครั้งแล้ว มันยังไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย เร็วๆดีๆ เอาดีๆเพื่อน ขนาดประชดเกมขนาดนี้มันยังไม่ให้ 2 ตัว ขอแบบ2ตัวแบบตามในเฟซใช่ไหม ที่แบบคนแคปมา แบบตัวละครออกมาพร้อมกัน2ตัวอะไรอย่างเงี้ย ได้ไหม ขอนะเพื่อน ขอนะ อายาโตะ2ตัวจบเลย จบเจ้าไม่เล่าหรือนะ มาหน่อยเพื่อน มาหน่อยนะ คือมาถ้าผมฟื้นเลยอะ ผมฟื้น ผมตื่นเลยอะ ผมชัดแน่นอนอะ ผมชัดจริงแน่นอนครับ รักจริงนะ มาครับ ผมรู้ว่าผมกำลังทำอะไรอยู่แน่นอนครับ คนยิงๆแบบนี้ เอ้า ไม่ใช่เหรอ ฮิราโกะครับผม มึงใครเนี่ย กูไม่สามารถไปยมโลกได้ครับผม เสียงแบบนี้ไม่ใช่อีกแล้ว เฮ้ย คือพยายามหา energy สู้แล้วนะเว้ยทุกคนผมเหนื่อยว่ะ ผมท้อ ผมถอย ใครมันจะดวงอัปปีแบบนี้เนี่ยผมถามจริงแม่ง3ลุงอ่ะ มันหลุดเลทสะ เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่ลุงไม่ใช่เหรอเพื่อนเพื่อนๆครับเมื่อกี้เดี๋ยวผมกอคลิปไปดูนะ มันไม่ลุงไม่ใช่เหรอครับ ยังไงอ่ะ เอ้าบทจะได้ก็ได้กำลังจะด่าเกมเลยนะครับผมว่าหลุด rate มา3การันตี3ลุงไม่ได้3การันตี3ลุง อะไรวะเนี่ยบทจะมาก็มาฮะและครบ100ครั้งเป็นที่เรียบร้อยครับผม มาอายาโตะจ๋าผมไม่เคยได้จากตรงนี้เลยผมขอได้ไหม มา โอเคไม่ได้อยู่ดี ครับตามนั้นแหละ <laughs> ตามนั้นแหละหวังได้ยากอยู่แล้วแหละเนาะตรงเนี้ย คือเปอร์เซ็นต์มันก็เยอะจริงแหละนะทุกคนแต่มันก็ใช่ว่าจะได้ง่ายนะ ไปต่อครับ ไปต่อครับตั๋วสุ่มที่เตรียมมา130ใบไปต่อครับแล้วหมดแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือ3ใบแล้วฮะ ขออนุญาตไปรับของฟรีสักครู่ เกมเอ้ยอย่าให้ผมต้องขอร้องวอนวอนมากมายเลยจริงๆนะเพราะว่าเพชรเนี่ยผมก็จะหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าแพ็คต่างๆที่ผมเติมมาเนี่ยมันไม่มีแล้วที่แพ็คคุ้มๆนะฮะมีแต่แพ็คที่มันแพงผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ผมเลยต้องรอต่อไป แม่งเอ้ยเศร้าจังเลยว่าชีวิตเนี่ย มาหน่อยเพื่อน มาแล้วครับผม1รุ้งขอบคุณเว้ยขอบคุณขออย่าหลุด rate เลยผมขอร้องแค่นี้จริงๆเว้ย300การันตีเนี่ยมันขอแบบให้ดาวมันพุ่งๆหน่อยได้ไหมอะเพื่อน ไม่ใช่ดาวมันจะกำๆตลอดไปมันคงไม่ใช่เรื่องนะมันไม่ใช่200การันตีนะน้องชาย แล้วไม่ใช่อาริมะนะฮะที่มันไม่มีการันตีนะเพื่อนๆและแม่งบทพูดคืออะไรวะเนี่ยยังไม่รู้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ยมา ผมโอ้โหเสียงแบบเนี้ยมันไม่ใช่แน่นอนเว้ยทุกคนมันหวังไม่ได้เลยเหรอวะเพื่อน เพื่อนเอาดีๆมันหลุด rate ตลอดเลยอะเพื่อน ทำไมอะ รู้อีกแล้วครับผมหลุด rate ปะล่ะเอาไหมล่ะ จะเอาใช่ไหมเกม จะเอาใช่ไหม จะเอาผู้เล่นแบบนี้ออกจากเกมจริงๆใช่ไหมเกมฮะ จะให้ผู้เล่นแบบนี้เลิกเล่นจริงๆหรอถาม ไหนพูดสิเกมจ๋า ไหนพูดเกมแข็งแกร่งมากใครวะ โอ้โห โคริอุอะไรวะ เพื่อนมันเป็นไปได้ยังไงอะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ย เอาดีๆเกม คือยังไงอ่ะคือต้องทำยังไงถ้าเธอมารักก็ถามเธอจริงๆช่วยบอกได้ไหมวะ สติเลอะเลือนแล้วทุกคนตอนนี้ผมอ่ะรู้อีกแล้วคือถ้ามันหลุด rate อีกนะผมจะออกเกมแล้วรีเกมแล้วจริงๆ คือแม่งหลุด rate ตลอดทุกครั้งที่ผมรอ เสมอมา ที่ผมได้ตอนนั้นคือผมกดข้าม มาลุ้นครับผม จะหลุดไหม จะหลุดไหม ฮะ จะหลุดไหม ในโลกใบนี้พลังงานคือสิ่งที่ไปกันแน่นอนครับพูดแบบเนี้ยชัวร์ไปอยากกินปลาเทคแบบนี้ชัดแน่นอนครับชัดจริงแจ่มแจ้งคิริชิมะอายาโตะ ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ คือแบบขอบคุณมากไม่รู้ว่าจะขอบคุณไปทำไมด้วยซ้ำอ่ะแต่ขอบคุณไว้ก่อนขอบคุณมากเว้ยเพื่อน ที่แม่งยังไม่หลุด rate ให้เราอีกแล้วอ่ะ และ200การันตีแบบทีเผลอ มันไม่เคยจะได้จริงๆนะเว้ย <laughs> คือผมกล้าพูดเลยนะครับ เป็น300สุ่มที่ผมจะสุ่มแบบไวมาก เพราะผมอยากจะรู้จริงๆว่าผมจะได้กี่ดาว ผมคาใจมากตอนเนี้ย ดูดิ โอ้ มันแผ่วแล้วทุกคน มันเริ่มแผ่วแล้ว มันเริ่มแผ่วแล้ว มันเริ่มไม่มีลุงแล้วเพื่อนๆ ลุงมันเริ่มไม่มีแล้ว <laughs> โอเค 2ลุง ผมขอวอน อย่างน้อยนะ อย่างน้อยขอสักตัวใน2ตัวเนี่ย อย่าหลุดเลท2ตัวเลย มันเจ็บใจเพื่อน เพื่อนนะ ผมกราบแหละ เกมจ๋า อย่าทำร้ายกันเลยว่ะ อามอน มาโด โอ้โห แม่งมาทั้งตระกูลแล้วช็อตนี้ โอเค 1ตัวละครทุกคน มา1ละ มา1ละ ถือว่าภารกิจเรา1แล้ว เราสำเร็จละ อันนี้คือกำไรละ อันนี้คือกำไรนะ ตัวต่อไปคือกำไรละ ยังไง กำไรหรือเปล่า กำไรอาเปล่า มาดูกันครับผม ว่าจะกำไรหรือเปล่า ฮึบ เฮ้ย โอ้โห โอ้ my god โหเกม ขนลุก พูดแล้วขนลุก ขนลุก ขนลุกว่ะ เฮ้ย มันเกิดขึ้นจริงๆนะเว้ย มันเกิดขึ้นกับผมจริงๆแล้วตอนเนี้ย มันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว มันฝันไป ผมฝันไปใช่ไหมทุกคนที่ได้สองตัวในสุ่มเดียว ผมฝันไปใช่ไหมฮะ โอ้โห เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับพี่ โอ้โห ไม่ใช่อย่าลบหลู่นะครับ ผมไม่ใช่อย่าลบหลู่ ผมบอกแล้วไง ขอโทษเกมที่ผมหมิ่นมาตลอดมานะครับ ผมขอโทษจริงๆนะฮะ ผมรู้สึกผิดจริงๆ ผมจะเอาพวงมาลัยธูปเทียนไปถวายนะครับผม ของเกมนะ ผมขอโทษจริงๆครับ เกมจ๋า ยังรักกันเหมือนเดิม เรายังรักกันต่อไป เราจะสนุกเกมนี้ต่อไปครับ ผมจะเล่นเกมนี้ต่อไป มันดูเหมือนดวงดีก็จริงแหละถ้าพูดตามตรงนะครับ แต่ถ้าพูดแบบ300การันตีเนี่ย มันก็เรื่องธรรมดานะ <laughs> เหมือนมันซ่อมไอ้สองครั้งนั้นให้เรามากกว่านะฮะ แต่ถ้าได้ตัวละครตัวเนี้ยผมว่าคุ้มถ้าพูดตามตรงผมว่าคุ้ม ถ้าได้คิริชิมะตรงเนี้ยผมว่าคุ้มแน่นอน แต่ถ้าไม่ได้ก็ถือว่าปกติพื้นฐานแล้วพื้นฐานก็ไม่ได้แย่ไม่ได้เลวมากนะไม้นะฮะ มันเหมือนมาซ่อมให้เราจากไอ้สองหลุดเหรียญตอนนั้นอะ มา ตรงนี้คือคุ้มเลย ตรงนี้คือคุ้มเลยครับ มา ฮึบ
歪んでる世界。
โอ้โหไปไหนก็ไปไป ไหนก็ไปไป มึงอะ ไปไหนก็ไปไป รับไปเลยครับ 300 การันตี คิริชิมะ อายาโตะคุง
霧島どうか。
และอายาโตะผมไปนานละ ขออนุญาตอัพลาละกันนะฮะ ตัวละครอวยของผมอะ มันต้องไปให้สุดอยู่แล้วเปล่าวะฮะ อัพไปดิ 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 ขาดอีก1ตัวนะฮะ ขาดอีก1ตัว กับ 6,000 เพชร อย่างนั้นเหรอ อยากจะหาต่อว่ะทุกคน โอ้โห ผมจนปัญญาทุกคน ผมจนปัญญาว่าเพชรจะหาจากไหน คงต้องสุ่มนอกคลิปแล้วแหละช็อตเนี้ย แต่ประเดิมไปก่อนอีกสักที แล้วก็ขออีกสักทีแล้วกัน ไปครับ ไม่ลุ้งว่ะ มันเจ็บใจอะทุกคน มันเจ็บใจอยากได้สักตัวว่ะ ตอนนี้ผมอยากได้สักตัวว่ะ แต่มันไม่มีวิธีการหาเพชรแล้วว่ะเพื่อนๆ โอ้โห คือต้องเติมสดเหรอ เอาดีๆฮะ โอเค เดี๋ยวคงต้องไปสุ่มนอกคลิปแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันแน่นอนแล้วกันนะครับสำหรับอายาโตะนะฮะ บอกเลยว่าต้องสุดแน่นอนครับตัวละครตัวนี้ที่เราอวยมานะครับผม รอติดตามมาได้เลยแล้วกันนะครับในคลิปเดียววันหน้าเนาะ คลิปเดียววันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ผลประกอบการอายาโตะนะตอนนี้ก็ได้ถึง 4 ดาวนะกันนะครับผม แต่บอกเลยว่ามันยังไม่พอฮะ มันต้องสุดกว่านี้สำหรับศักยภาพถ้าคนสงสัยนะครับผมว่ามันใช้อะไรในการปลดล็อกเนี่ยมันใช้หินผลึกสีแดงเนาะปลดล็อกไปเลยแล้วกัน นี่ผลึกสีแดงนะครับผมเผื่อจำไม่ได้นี่ละจันนะครับผม โอเค และเจอกันจริงๆละเดี๋ยวมาอัดคลิปให้ตอนรีวิวแล้วกัน บ๊ายบายจ้ะ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.